เวลาเราสตาร์ทเครื่องตัวรถนะครับ จะติดขึ้นมาแบบนี้ สังเกตได้ว่าจะมีภาพด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหน้าจะไว้สังเกตตัวงาเวลายกของนะครับ แล้วก็จะมีไฟกระพริบก็คือไฟ record นะครับ อ่าแน่นมาก นี่ ขายึดแบบแม่เหล็กนะครับ อันนี้จะเป็นมุมด้านหลังก็คือตัวนี้ ตัวนี้ นะครับ พร้อม power bank จะมี power bank สวัสดีครับ ทีมงาน Truck Solution ครับ วันนี้เรามาติด กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ ในรถโฟล์คลิฟท์นะครับ เป็นแบบ wireless นะครับ มีจอให้ด้วยนะครับ จอขนาด เจ็ด นิ้ว มาดูกันเลยคันนี้จะเป็นโฟล์คลิฟท์แบบไฟฟ้านะครับ มีการใช้งานก็คือเวลาเราสตาร์ทเครื่องตัวรถนะครับ จะติดขึ้นมาแบบนี้ สังเกตได้ว่าจะมีภาพด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหน้าจะไว้สังเกตตัวงาเวลายกของนะครับ แล้วก็จะมีไฟกระพริบก็คือไฟ record นะครับ สามารถปรับมุมกล้องดูได้ อันนี้จะเป็นด้านหลัง กดอีกทีก็จะเป็นด้าน คู่กัน อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ มุมด้านหน้า ครับกล้องจะอยู่ กล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่าง เป็นกล้องตัวด้านหน้า ถ้าจะดูด้านหลังก็กด อีกปุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นมุมด้านหลังก็คือตัวนี้ ตัวนี้ นะครับ พร้อม power bank จะมี power bank สัญลักษณ์ไฟขึ้นโชว์นะครับ ตัวจอรองรับ เอส ดี card สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ อันนี้ ก็คือ record ไปด้วยนะครับ บันทึกไปด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูกล้องด้านหน้ากัน กล้องด้านหน้าจะเป็นตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ไฟของตัวกล้องนะครับ ตอนนี้แบตเต็มนะครับ สามารถ on off ปิดเปิดได้ แล้วก็เป็นแบบแม่เหล็กเป็นแบบ wireless นะครับ สามารถยก อ่าแน่นมาก นี่ ขายึดแบบแม่เหล็กนะครับ เป็นมีเสา wireless นะครับ มีช่องชาร์จนะครับ ถ้า power bank ตัวกล้องหมด อ่าจะไว้ประมาณนี้ จะเห็นงาทั้งสองด้านตำแหน่งนี้ อ่า โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกล้องบันทึก กล้องสังเกตการกล้องบันทึกนะครับรถโฟล์คลิฟท์ หน้าหลังคู่กันนะครับแบบ wireless สนใจติดต่อทีมงาน Truck Solution ได้ขอบคุณมากครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ